เออ
อ่ะ
Ett, två, tre.
Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva i hundrade år.
Grattis på Juli 3 år!
เยี่ยม
เอาโบรซาอยู่นี่
โบรซ่าหน่อย นี่ไงป๊าป๊าบอกโบรซ่า
เยอะเยอะ
เร็ว
ตกใจ
เอ๊ะอ่ะคุณป้าสอนอ่ะ
เอา
อ่ะ
โอ้
โอ้ยกลัว
อะไรเป็นลิงเลย
โอ้
อะไรกะ
เป็นอัปป้า
ดอก
เออ
ฮะ
ไปไปเร็วไปเร็วหาป๊าป๊าเร็วหาป๊าป๊าหาป๊าป๊าเร็ว
เจ้าของงานอาย
เออ
อายเลยเจ้าของงาน
โอ้ย
ตรงกลางเนาะ
ผสมมาแล้วเหรอครับ
ผสมมาเสร็จ ผสมมาเสร็จ
จูลีชอบอันนี้อ่ะ
พี่ชอบ
จูลีชอบ
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้นะคะ วันเกิดน้องจูลีน3 ขวบค่ะ กิจกรรมครอบครัวค่ะ ครอบครัวใหญ่
น้องหนูไปไหนไง
Varsågod äta tårta och dricka kaffe.
คนนี้เกาะเป็นลิงซะงั้น
ลิงต่อเรา
โอ้โห ทุกคนก็สวยหมดเลยวันนี้จุลินก็สวยมาก
Öppna paket, öppna paket. Öppna paket ค่ะ วันเกิดจัสมินวันเกิดจูลินก็เหมือนวันเกิดจัสมิน
Men var det härifrån då?
มาดูน้องก่อน
Ska du ut och orientera? Garmin.
อ๋อ GPS
Så du inte går vilse i skogen.
Titta detลูกว่าเด้อ เออ öppna öppna kartong öppna kartong
ดูนี่นะ
คุณแม่ เอาไว้ใส่เฮิร์สนี้
ขอบคุณค่ะคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะทำยังไง
แต่ปี
ขอบคุณค่ะคุณยายทำยังไงคะ
แม่จี
ขอบคุณ
ไปเลย
จูเลียนทำขอบคุณค่ะคุณยายก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะคุณยายก่อนทำดีๆขอบคุณค่ะ
วันนี้ทำไมเขินจังเลยคนเยอะ
Grattis จูลิน 3 år ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญก่อนลูกขอบคุณค่ะก่อนทำยังไงคะ ขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญค่ะ ขอบคุณค่ะ มีความสุขขนาด
Jag skulle
วันเกิดพี่ก็เหมือนวันเกิดน้อง วันเกิดน้องก็เหมือนวันเกิดพี่ใช่ไหม ทุกคนรักหนูเท่ากันเลย
เลยเป็นแบบนี้แล้วกว่า
ได้ของขวัญทั้งสองคนเลย
แม่คะ
ขอบคุณ
พี่คิดว่าเลยแบบนี้แล้วกว่า
ขอบ
จูลีนกับพี่เฟิร์สดอก
<laughs> ขอบคุณคุณยายคุณตา คุณป้าป้าป้ามามาและทุกคนนะคะสำหรับของขวัญน้องจูลีนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาไว้สวยทำไง
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า Ja må hon leva, ja må hon leva, ja må hon leva ut i hundrade år. Jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva, jag visst ska hon leva ut i hundrade år. Grattis จูลิน 3 år!
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday to Julien. Happy birthday to Julien. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
จูลี
Julien. มีความสุขมาก ๆ นะลูกนะ